I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning, there ain't no point in resisting. Living life like a dream, live it up.
เอาละครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ANUCHIT GAMER กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Yan เพื่อนๆดูกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็เป็นวิธีการเดินเกมนะครับสำหรับ Yan offlane ของผมเองนะ ก็มารับชมกันเลยครับว่าจะเป็นยังไงนะคลิปนี้นะ โอเคก็ฟาร์มไปก่อนนะครับชนเลนเจอกับทางด้านฟลอเรนติโน่ด้วยนะเกมนี้ ว้าว นี่ไง ถอยก่อนนะครับ เฮ้ย flicker แล้วไม่อยู่แล้วจ้า เดี๋ยวโดนดอกนะครับ ก็ห่างหายกันไปนานเลยนะสำหรับ Yan นะครับ คือไม่ค่อยได้เล่นเลยนะช่วงนี้นะ ถือว่าหายไปเลยก็ได้ ก็ว่าได้นะครับทุกคน ก็จะเริ่มกลับมาเล่นแล้วนะครับ ช่วงนี้นะ รู้สึกว่าอยากกลับมาจับมันอีกครั้งนะครับ รู้สึกคิดถึงนะ
Into the painter's
สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะ ตอนนี้ก็เดินทางใกล้จะถึง 1,200 Subscribe แล้วนะครับ ก็ขอบคุณกันมากๆเลยนะที่มาติดตามกันนะที่นี้ด้วยนะครับทุกคน โอเค ตัวละคร Yan นะครับ ก็เป็นตัวอีกตัวหนึ่งเลยนะที่เก่งค่อนข้าง late นะครับทุกคน ก็เป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่เก่งเลยทีเดียว โดน buff มาด้วยนะครับ skill ulti ไม่สามารถโดนขัดได้นะ ก็ถือว่าโหดขึ้นนะครับ แต่มันก็ยังพึ่งช่วง late game อยู่ดีนะครับ ตัวมันถึงจะเก่งจริงๆนะ ช่วงต้นเกมเนี่ยสู้ใครยังไม่ค่อยได้นะครับ ก็ดูไปตามๆกันเลยนะครับ ก็ตัวมันสู้ใครไม่ค่อยได้จริงๆนะครับ ถ้าไม่เล่นกับเพื่อนนะ หรือว่าเป็นตัวที่เอาไว้เก็บงานให้เพื่อนมากกว่านะครับ ช่วงต้นเกมนะ fight 1-1เนี่ยเล่นยากมากเลยนะครับ หรือว่าจะไป 1-4 1-5เนี่ยไม่ไหวนะครับ ต้นเกมนะ แต่ถ้า late game พอมีแวว เปิด ulti จังหวะนี้ยังไงฟลอเรนติโนไปแล้วจ้า ไม่อยู่แล้ว เก็บ stack รอครับ รอจังหวะ ขอคีบป่าตัวหนึ่งแล้วก็วิ่งเลย ไม่อยู่แล้ว ไหวไหมนะ เราช่วยเพื่อนครับ นี่โอ้โห เขาไปแล้วว่ะ ไม่น่าทันครับ ถ้าเราตามไปเราอาจจะตายเองนะครับ ฟอร์เรนหรือเลือดแค่นั้นอยากได้มากๆ เริ่มอยากหิวแล้ว เดี๋ยวรอครับ เก็บ stack ไว้ก่อนนะ ยังไงฟลอเรนติโนโดดฟาดโอ้โห damage ไม่มีเลยจ้าต้นเกมนะครับ เล่น Yan นะครับพยายามเก็บ stack ไว้นะครับ เก็บไว้สักอย่างหนึ่งนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งนะ stack สีส้มก็จะเป็นการโดดนะครับ ก็จะสามารถโดดได้2ครั้งนะ ส่วน stack สีฟ้าเนี่ยก็จะเป็นการฟาดนะครับทำให้ศัตรูลอยขึ้นนะ เป็น stack ที่เอาไว้แบบปิด damage ซะมากกว่านะครับ แต่แนะนำให้เล่น skill 2มากกว่านะใน teamfight นะครับมันจะมีประสิทธิภาพมากกว่าเยอะเลยนะ เพราะว่า skill 2เนี่ย ไม่ตกเป็นเป้าหมายนะครับแล้วก็ใช้ได้เรื่อยๆนะแถม patch นี้เนี่ยมันปรับมาใหม่ให้แบบ damage skill 2เนี่ยพอๆกับ skill 1เลยนะครับอย่าเลยค่อนข้างที่จะเล่นง่ายมากขึ้นนะ ประมาณนี้นะครับ ผมเลยแนะนำให้อัพ skill 2นำนะครับ ไหนๆก็ปรับมาให้แบบ damage เท่าๆกันละ ก็ไม่ต้องแบบ น้อยใจไปนะครับแต่ละ skill นะ ไม่เหมือน patch ก่อนนะ ขอกลับก่อนนะครับ เลนล่างแห้ง2คนเลยไปเติม mana แค่แป๊บเดียว รอดักนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะเอาป้อมเราไหมนะเปิด ulti จังหวะนี้ยังไง skill โอ้โหโดนดูดโอ้โหทำอะไรไม่ได้โอ้โหแห้ง เมื่อกี้ก็สมควรครับเดินเข้าไป 1-4 นะโดนดูดดักทางด้วยนะครับ ก็ตายไปเลยนะ CC หนาจัดเลยนะครับ ทั้งแก๊กทั้งเอนโซนะครับทั้งลาวิวอีกนะ double trouble นะ ถือว่าอันตรายใช้ได้เลยเกมนี้แต่ถ้าถึง late game เราก็พอสู้ไหวอยู่นะครับ โอเคครับได้มูรามาสะมาแล้วนะ ไอเทมชิ้นต่อไปนะครับผมก็จะขึ้นเป็นทางด้านโอมิอาร์มนะ
Others must be
สำหรับฮีโร่ตัวนี้เนี่ยคือ ทุกคนควรเล่นเน้นไปทางด้านลด cooldown นะครับ มันจะมีประสิทธิภาพมากกว่านะ นี่ไง skill จะได้ดีบ่อยๆนะครับเพราะว่าเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างใช้ skill บ่อยเลยทีเดียวแต่เอนโซยังไงจังหวะนี้ทุบไป1ทีโอแต่เพื่อนมันซ้อนว่ะซ้อนเร็วด้วยเราน่าจะออกไม่ได้นะครับโดนตะลุมบอลอย่างนี้ แห้ง เห็นไหมครับทุกคนสู้ใครไม่ค่อยได้จริงๆนะสำหรับ Yan ช่วงต้นเกมคือเล่นยากมากนะครับทุกคน แต่ฮีโร่เราเนี่ย late game ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับมีเอรันดอร์ตัวเดียวนะครับที่ต้นเกมนะ นอกนั้นก็ late หมดเลยนะ ก็จะพอให้เอรันดอร์ประคองเล่น ประคองต้นเกมให้พวกผมเล่นไปก่อนนะ late game พวกผมก็จะมาแบกเองนะครับทุกคนประมาณนี้นะตัวละครมันแบบสร้างมาแบบนี้อยู่แล้วนะ โอเคตีไปครับปุ๊บปุ๊บทุบไป800 800ก็เอาเราต้องรีบหนีแล้วจังหวะนี้เพราะว่าเขามาเติมนะ ล่างค่อนข้างมาปิดเยอะเลยทีเดียว วิ่งจงโจจงโจกลับบ้านนะครับ รอโอมิอาร์มนะครับ แล้วก็ รอเลเวล 12 นะ เราก็จะเก่งขึ้นตามปริยายของเราเองนะครับ แบบไม่ต้องสงสัยเลยนะครับ เลเวล 12 เนี่ย stack มันจะอยู่ตลอดเวลานะ เมื่อเปิด ulti นะครับ เราก็จะโดดขี่คอได้รัวๆเลยนะ skill หนึ่งก็จะ damage มาเรื่อยๆนะครับ ถ้าแถมยิ่งมีลด cooldown นะครับ skill แต่ละ skill จะใช้ได้บ่อยนะครับ ก็จะเหมือนแบบว่าได้ใช้ skill รัวๆนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็น อีกวิธีหนึ่งนะที่ทำให้ Yan เนี่ยเก่งเลยทีเดียว คล้ายๆลอเลี้ยวนะได้ลำนะครับ ถ้า ลด cooldown เยอะนะครับ เลยบิวไปทางด้านของลด cooldown ซะส่วนมากนะสำหรับ Yan นะ โอเค ออกชอยนะครับ item ชิ้นต่อไปนะ เพราะว่าชนกับทูเลนนะครับ ยังไงแก๊ก อ้าวเหลือแค่นั้นโดนอลิส slow ไปดิ นี่ไง ยก นี่ไง ทุบได้แค่นั้นครับทุกคน skill แป๊บเดียวมันก็หมดแล้วนะ เห็นปะ ถ้าไม่มีลด cooldown นะครับ ถ้าเรายังไม่เวล 12 จริงๆ เล่นยากจริงๆนะ เราก็พยายามมาฟาร์มไปก่อนครับ มันน้อยเนาะโอ้โห โดนดึง 7K โอ้โห คือโดนไป3ตัวแล้วจ้า ว่าจะเข้าไปสวยๆ แต่โดนแก๊กดึงดักหน้านะครับ ถือว่าพลาดไปนะครับช็อตนี้นะ เดี๋ยวผมพยายามฟาร์มเอาเวล 12 ก่อนนะครับ ถ้าไม่เวล 12 รู้สึกว่าไม่มั่นใจในการเล่นเลยนะ skill เราแบบต่อเนื่องไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันใช้ได้แค่ ชุดเดียวเท่านั้นนะครับ ถ้าไม่เวล 12 นะ เพราะว่ามันไม่มี skill มาเพิ่มนั่นเองนะครับ ทำให้ Yan เล่นค่อนข้างยากนะ ปล่อยอลิสเข้าไปก่อนนะ โดนเกี่ยว ก็ตายดิครับ โดนเกี่ยวเอนโซมันวิ่งมาอย่างนี้ ตัวเดียวเสร็จโถเสร็จโจรเสร็จโจร มาได้มานาแล้ว cooldown ครบ 40 แล้ว เนี่ยเก่งแล้วนะครับ เนี่ยช็อตเนี่ย คือเก่งนะ นี่ไง เก่งแล้ว อันนี้คือเก่งแล้ว เวล 12 ด้วย ครบด้วย มาดิ ลด cooldown ก็ครบครับ เวล 12 ก็มา ถ้าเราเปิด ulti เนี่ย 1-1 กับใครก็ไหวนะ ตอนเนี้ย ดูฟอร์เรนฟอร์เรนที่ว่าแน่ นี่ไง ฟอร์เรนที่ว่าแน่ เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มแสดงประสิทธิภาพแล้วนะครับ รอ ulti นะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปทำ wave บนรอนะ ตอนนี้ 1-1 กับใครก็ไหวนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เอามังกรใหญ่ก่อน นี่ไง ไลโชว์ไลโชว์ เห็นไหมมันจะมี stack หนึ่งตลอดเวลานะครับ เมื่อเปิด ulti ในเลเวล 12 นะ นี่แหละครับเหตุผลทำไม Yan ถึงเก่ง late game นะครับ ก็เงื่อนไขมันมาอย่างนี้อยู่แล้วนะ เป็นตัว late นะครับ ถ้าปล่อย Yan ไปถึง late game เมื่อไหร่บอกเลยว่า ฝั่งตรงข้ามสวยทันทีนะครับ ไม่ว่าจะทีมใครหรือทีมเราก็ตามนะ ถ้าปล่อยมัน late game ขึ้นไปเนี่ย เอามันลงยากมากเลยครับ เด้งเลือดแรงด้วยนะ Yan ตัวนี้ ยังไง จะไฟเหรอเพื่อน นายกล้าขนาดนั้นเลยฟลอเรนติโน่ครับ ไหวนะ เอาจริงนะ ถ้า1-1ไหวนะ เปิด ulti วิ่งใส่เลยมาดิ นี่ไง นี่ไง จูบหลบไปหนึ่งทีมาดิ skill 2เราใช้ได้เรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องกลัวนะ นี่ไง เก็บ skill 1ฟาดหัว ulti กระเด้งดึง นี่ไง บอกแล้ว late game เนี่ย ใครก็ไหว แต่ลด cooldown ต้องเยอะกว่านี้นะครับ มันถึงจะเก่งนะ เห็นไหม รู้สึกว่า skill มันไม่ต่อเนื่องนะครับ ในช่วงจังหวะหนึ่งนะ เพราะว่าลด cooldown เราไม่ครบนะครับ เราขอออกตัดเลือดก่อนนะกันนะ ลด cooldown จะได้ครบ 40 นะครับ ตัวเราจะได้เล่นง่ายมากขึ้นนะ รอฉันรอเธออยู่ ตอนนี้ลด cooldown เราครบ 40 แล้วนะครับ เพราะว่าออกมาเป็นทางด้านสร้อยสีฟ้านั่นเองนะครับ นี่ไงตัวโจยไปแล้วฟิกเกอร์ เด้งเลือดก่อน เด้งเลือดก่อนใจเย็น นี่ไงทุบไปหนึ่งที 1,800 นะครับ จบได้ปะเนี่ย จบเลยเหรอเพื่อน เอาจริงดิ เอาดิ จบก็จบดิ มาดิ ตีป้อมดิ เอาดิ เอาดิ ตีดิ โอ้โห ตายนะ โอ้โห ตาย โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะ ก็มาดูกันนะครับ ว่าใครจะได้ MVP นะครับทุกคนเกมนี้ก็20 ดาวไปนะครับ
Aim.
ก็ให้เขาไปนะไวโอเลตนะ MVP นะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง ANUCHIT GAMER ด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับทุกคน